เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องเบอร์รี่อีกแล้วนะคะ ในรายการ My berry Channel กันอีกแล้วนะคะ อุ้ยทำไมเสียงสูง <laughs> โอเคค่ะทุกคน แล้วทุกคนคงจะเห็น map นี้ใช่ไหมคะ map นี้ทุกคนอาจจะเคยเล่นนะคะ เป็นใน Roblox เหมือนเดิมค่ะ แต่มีชื่อ map ว่า Tower of Hell ค่ะ ก็คือ map นี้นะคะมันจะยากมากเลยค่ะ มีครั้งหนึ่งน้องเบอร์รี่เคยเล่น map นี้ค่ะ คือแบบว่ากว่าน้องเบอร์รี่จะไปถึงตรงสีขาวข้างบนสุดได้ค่ะ คือแบบว่าใช้เวลานานมากเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีเวลากำกับค่ะ น้องเบอร์รี่เล่นหลายรอบน้องเบอร์รี่ก็ไม่เคยทำได้เลยค่ะ แต่มีครั้งหนึ่งน้องเบอร์รี่ทำได้แล้วค่ะ ตอนนี้เรามีภารกิจค่ะ เราจะต้องขึ้นไปถึงสีขาวอันนั้นให้ได้ค่ะทุกคน ทุกคนช่วยเชียร์น้องเบอร์รี่ด้วยนะคะ อันนี้คือมันจะไม่ save ด่านนะคะ คือถ้าตกก็คือตายเลยค่ะ oh my god เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่มันจะยากตรงนี้แหละค่ะ แต่น้องเบอร์รี่เข้ามาตอนที่เวลามัน2 นาทีพอดีเลยนะคะ งั้นก็ถ้าตาต่อไปอ่ะ เราจะต้อง มันก็จะมีประมาณ 7 นาที 8 นาทีใช่ไหมคะ งั้นเราก็จะต้องรีบเลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นให้ชนะกันดีกว่าค่ะ โอ้ตกอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราตกบ่อยมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ค่ะน้องเบอร์รี่เคยซื้อเป็นแบบว่าที่ทำให้กระโดดสูงค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ค่อยช่วยอะไรมากนะคะ จนน้องเบอร์รี่เหลือตังค์61 บาทค่ะ ทุกคนลองเล่นแบบนี้กันได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไม่ไหวแล้วก็ออกได้นะคะ เพราะว่าแบบนี้มันยากมากเลยนะคะ ใครแบบว่าหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ออกด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหัวร้อนก่อนค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวน้องเบอร์รี่ต้องกระโดดผ่านสีดำให้ได้ อุ้ยเวลาเหลือ 3 2 1 หมดเวลาแล้วค่ะทุกคน นี่มี 8 นาทีค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะคะ ไปเลย ทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาน้องเบอร์รี่พูดว่า My berry Channel My น้องเบอร์รี่ต้องเสียงสูง น้องเบอร์รี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ อุ๊ย อันนี้ยากมากเลยค่ะทุกคน มันขึ้นยังไงคะ อ้า ตกค่ะ โอ้ my god ทุกคน จะตกได้ไงเนี่ย เราจะต้องไปถึงสีขาวให้ได้ เราจะต้องไปถึงสีขาวให้ได้ ทุกคนรู้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าบางคนที่ไปถึงตรงสีใกล้ถึงสีขาวแล้วแล้วตกอะค่ะ เขาคงจะแบบว่า <sighs> น่าจะออกเกมอยากออกเกมน่าดูเลยค่ะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นนี่มันยากมาก อันนี้ทำไงอะ <laughs> ทำไมเราทำไม่ได้ มีคนไทยด้วยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปต่อนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าครั้งเนี้ยน้องเบอร์รี่เล่นไม่ถึงสีขาวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะมี EP 2 มาต่อนะคะ เพราะว่า EP เนี้ยเราเล่นด่าน noob ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นด่าน pro ค่ะทุกคน มันจะมีประตูสีขาวๆอยู่ข้างล่างค่ะ จะมาเขียนว่า pro นะคะ ก็คือด่านคนที่แบบโปรนะคะ น้องลี่จะลองไปเล่นดูว่ามันจะยากหรือง่ายค่ะ <laughs> แต่น้องเบอร์รี่ว่าน่าจะยากนะ เพราะว่ามันเป็นด่านโปรอันนี้ด่าน noob ยังยากเลย ด่านโปรก็ต้องยากสิทุกคนใช่ไหมว้าย <laughs> ทุกคนเมื่อกี้เราโดดผ่านแล้วใช่ไหม ค่ะทุกคนตอนนี้เราตกอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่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  อึ๊บฮัดชิวจ้า อ้าตกน้องวลี่ฮัดชิวทำไมเนี่ย <laughs> ฮัดชิวแบบปลอมๆค่ะทุกคน เราจะต้องผ่านให้ได้ทุกคนช่วยเชียร์น้องเบอร์รี่ด้วยนะคะ เชียร์โดยการกด subscribe นะคะโอเค ทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เราจะต้องผ่านค่ะทุกคน เออตกค่ะ แค่ด่านแรกก็ยังไม่ได้เลยค่ะ ด่าน2ด่าน3จะได้ไหมคะเนี่ย โอ้ my god เลยค่ะทุกคน โอเค เราต้องกระโดดไปเรื่อยๆนะคะ กระโดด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  กระโดดกระโดด เอ้ยเกือบตกค่ะทุกคน ตอนนี้เราต้องผ่านให้ได้นะคะ พระเจ้า แป๊บนึงค่ะ ขอตั้งสมาธิแป๊บนึงค่ะ อึ๊บเอะอึ๊บเอะอึ๊บแอะแอะ น้องวลี่อึ๊บแอะแอะอะไรเนี่ยค่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็กระโดดไม่ได้อยู่ดีค่ะ ทุกคนอยากเห็นน้องเบอร์รี่ cast เกม Roblox ในคอมไหมคะ ถ้าอยากเห็นนะคะ ช่วยบอกด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องเบอร์รี่จะลอง cast Roblox ในคอมดูนะคะ แต่ตอนนี้น้องเบอร์รี่ขอเล่นใน iPad ให้รอดก่อนค่ะทุกคน ปกติน้องเบอร์รี่จะเล่นในโทรศัพท์หรือไม่ก็ iPad นี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เปลี่ยนไปใช้ในคอมแทนก็บอกได้นะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะต้องกระโดดให้ผ่านก่อนค่ะ ปึ๊บ ใครเคยเล่นด่าน Tower of Hell แล้วผ่านไปถึงสีขาวอย่างง่ายดายบ้างคะ น้องเบอร์รี่อยากรู้มากเลยค่ะ เพราะว่า น้องเบอร์รี่ยังไม่คิดเลยค่ะว่าใครจะไปผ่านสีขาวได้ แต่บางคนอ่ะเขาอาจจะเติมตังค์ขึ้นไปอยู่บนสีขาวได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ น้องเบอร์รี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะเติมตังค์ทำไมทำไมไม่เล่น <laughs> อุ้ยน้องเบอร์รี่ตกอีกแล้วค่ะทุกคน <sighs> จะมีใครบวกเวลาให้ไหมคะเนี่ย <laughs> Oh my god เลยค่ะทุกคน จึ๊บจึ๊บทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้น้องเบอร์รี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วย และตอนนี้น้องเบอร์รี่ก็จะกระโดดผ่านไหม ไม่ผ่านค่ะทุกคน คือมันยากมากเลยนะทุกคน ใครที่เล่นผ่านด่านนี้ถือว่าเก่งเลยค่ะ ไปโดดต่อค่ะ โดดโดดโดดอ่ะตกค่ะ ทุกคนตอนนี้น้องเบอร์รี่โดดจะผ่านไหมเนี่ย หรือเราต้องใช้กด ให้ไม่ล็อกหน้าจอค่ะเนี่ย ไม่ล็อกหน้าจอจะอยู่ข้างๆขวาปุ่มกระโดดนะ ข้างล่างตรงปุ่มกระโดดค่ะทุกคน ลองกดดูได้นะคะเผื่ออาจจะช่วยสักนิดนึง <laughs> จึ๊บ จึ๊บ เผื่ออาจจะช่วยค่ะนี่ค่ะ อุ้ยไม่ช่วยเหมือนกันค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราจะใช้มุมนี้แหละค่ะ มุมนี้น่าจะง่ายกว่า โอเค ปึ๊บ ในคอมก็สามารถกดแบบนี้ได้นะคะ ตรงแป้นพิมพ์มันจะมีเขียนคำว่า shift อะค่ะ ก็กด shift มันก็จะเป็นแบบว่าไม่ล็อกหน้าจอให้นะคะทุกคน เอ้ยน้องมาริไม่น่ากดกระโดดเลย โอ้ my god จะผ่านไหมเนี่ย เหลือเวลาอีก2 นาทีค่ะทุกคน เราจะมาดูซิ เราจะไม่ทำแล้วค่ะ เราจะดูแทนแล้วค่ะ หรือว่าน้องเบอร์รี่จะต้องมีอะไรบางอย่างเป็นตัวช่วยค่ะทุกคน อาจจะนะคะ เอ๊ะนี่ไงคะทุกคน น้องเบอร์รี่จะซื้อ น้องเบอร์รี่บวกเวลาเพิ่มแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้น้องเบอร์รี่บวกเวลาเพิ่มแล้วค่ะ แล้วน้องเบอร์รี่ก็จะต้องรีบกระโดดค่ะ เพราะน้องเบอร์รี่อยากชนะมากๆเลยเนาะ คือว่าน้องเบอร์รี่เคยชนะไปแค่รอบเดียวเองค่ะ งั้นแปลว่าน้องเบอร์รี่ก็ต้องกระโดดให้ชนะใช่ไหมคะ นั่นเลยค่ะ ถูกต้องเลย 4 นาทีค่ะทุกคน เอ้ยยังมีจะมีใครถึงสีขาวไหมด่านนี้ยังไม่มีใครถึงสีขาวเลยค่ะ ยังโชคดีไปนะคะ โอ้ my god ตกอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไม่กระโดดแล้วค่ะ เรามาแนะนำ ด่านโปรให้ดูก่อนค่ะ น้องเบอร์รี่เคยเข้าด่านโปรแล้วค่ะ ด่านโปรมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเข้าไปมันจะกลายเป็นด่านโปรทุกอย่างมันก็จะยากกว่าเดิมนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เราต้องไปกระโดดต่อแล้วค่ะ ก่อนที่เวลาจะหมดนะคะ กระโดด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 เลยค่ะทุกคน อ้าวตก <laughs> เราเดินทางนี้ก็ได้เราไม่ไต่บันไดแล้วค่ะทุกคน เดินเดินเดินทุกคน อันนี้น้องเบอร์รี่เวล1เองนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากระโดดต่อเลยค่ะ ปึ๊บ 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 ทุกคนอยากลองให้น้องเบอร์รี่เล่นเป็นแบบว่า Roblox Simulator ดูไหมคะ จริงๆ คือน้องเบอร์รี่เป็นคนที่ชอบเล่น Simulator มากๆเลยนะคะ แต่น้องเบอร์รี่ไม่ได้อัดให้ดูค่ะ เพราะว่า มันอาจจะนานนิดนึงนะคะ เพราะว่า Simulator มันก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ คือน้องเบอร์รี่ลืมอัดค่ะนั่นเอง คือเวลาน้องเบอร์รี่เล่นใช่ไหมคะ น้องเบอร์รี่ก็จะไม่ได้อัดอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าบางด่านน้องเบอร์รี่ก็จะอัดค่ะ แต่ Simulator น้องเบอร์รี่อยากอัดแต่ว่าน้องเบอร์รี่เคยเล่นไปแล้วมันก็เลยเป็นแบบว่าเหมือนเคยเล่นไปแล้วเหมือนได้ของไปแล้วอะค่ะ ก็คือไม่ได้อัดเกมนั้นนะคะ แต่ว่าน้องเบอร์รี่กำลังจะหา Simulator อันอื่นเพื่อให้ เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวน้องเบอร์รี่ต้องไปหา Simulator กันค่ะ แล้วถ้าอยากให้น้องเบอร์รี่เล่น Roblox Simulator map ไหนก็สามารถพิมพ์มาบอกน้องเบอร์รี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเบอร์รี่จะเล่นให้ค่ะ โอเค ตอนนี้น้องเบอร์รี่ก็ ตายตลอดเลยค่ะ คือยังไม่ผ่านเลยค่ะด่าน2เนี่ยมันคือแบบเสียใจค่ะทุกคน ทุกคนเห็น เบอร์2ไหมคะ ทุกคนที่มันเป็นรูปเหมือนตรง shop อะค่ะ แล้วก็มีเขียนเบอร์2นั่นแหละค่ะ คือจุดที่เราตกบ่อยมากค่ะ ปึ๊บ คือตรงนี้นั่นเองค่ะทุกคน <laughs> คือตรงนี้นั่นเองค่ะทุกคน คือเหลือ1 นาทีน้องเบลลี่ก็ไม่รู้จะทำไงให้ชนะอะค่ะ คือมันยากเกินไปสำหรับน้องเบลลี่จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่า Tower of Hell เนี่ย แล้ว EP 2 จบแล้ว แล้วทุกคนเตรียมดูด่าน parkour อื่นๆของเบลลี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเบลลี่กะว่าจะอัดคลิป Climb Time ให้ดูค่ะ Climb Time ก็เกมเหมือน Tower of Hell นี่แหละค่ะ แต่ว่าพอขึ้นไปมันก็จะ save ให้ด่านหนึ่งค่ะ แต่มันไม่สามารถลงไปข้างล่างต่อได้แล้วนะคะ ถ้า save แล้วค่ะ นั่นเลยค่ะ แต่ถ้า อุ๊ย มีคนเปิดหมอกค่ะทุกคน เขาซื้อหมอก เขาซื้อหมอกเพื่อให้เรามองไม่เห็นค่ะ เออ แล้วเขาจะซื้อได้ไงอะในเมื่อเขา ก็ยังไม่ผ่านเหมือนกัน หรือว่าเขาอยากซื้อมาแกล้งแล้วเขาไม่อยากผ่าน อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะทุกคน น้องเบอร์รี่ก็ไม่รู้อะค่ะทุกคน จะเปิดหมอกทำไมน้องเบอร์รี่ไม่เข้าใจเลยค่ะ เพิ่มเวลายังดีกว่าเลยค่ะทุกคน ซึ่งคือน้องเบอร์รี่เป็นคนที่แบบว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ คือน้องเบอร์รี่ก็ต้องนี้ก็หาบันไดไม่เจอแล้วค่ะตอนนี้อ๋อนี่ไงบันไดเจอแล้วค่ะ อยู่ที่มืดๆน้องเบอร์รี่ก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ส่วนอันนี้อยู่ที่ขาวก็คือมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะทุกคน ขาวๆขุ่นๆน่ะ ก็จะมองด่านไม่เห็นนะแป๊บนึง เนี่ยทุกคนลองดูข้างบนสิคะ เห็นแต่สิ่งกีดขวางไม่เห็นด่านอะไรเลยค่ะ จึ๊บ เอ้ยตกค่ะทุกคน ทุกคนเหลือ20 วิแล้วค่ะ น้องเบอร์รี่ไม่ได้ทำไม่ได้แล้วแหละค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังดีนะคะ เพราะว่ามีคนเปิดหมอกแล้วเวลาค่ะ
ขอโทษ
พอดีเพื่อนโทรมา
คน
ค่ะเมื่อกี้นะคะ คือน้องเบอร์รี่มีเพื่อนน้องเบอร์รี่โทรมาค่ะ ก็เลย น้องเบอร์รี่ก็เลยหลุดเกมนะคะ แล้วน้องเบอร์รี่ก็เลยแบบว่าไม่ได้อัดต่อนะคะ คืออ่ะเมื่อกี้คุยกับเพื่อนเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว แล้วน้องเบอร์รี่ก็เลยเข้าเกมใหม่ มันก็เลยกลายเป็น5 นาทีนะคะ ทุกคน ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเล่นให้ผ่านกันเลยค่ะด่านนี้นะ ด่านที่แล้วไม่เป็นไรค่ะ เพราะเวลาใกล้หมดอยู่แล้วเนาะ โอเคไหมคะ โอเค พอดีเพื่อนน้องเบอร์รี่โทรมาค่ะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวน้องเบอร์รี่จะเล่นให้เก่งกว่าเดิมเลยค่ะทุกคน เพราะว่าโทษฐานที่น้องเบอร์รี่ไม่ยอมอัดค่ะเมื่อกี้ <laughs> แล้วน้องเบอร์รี่ก็เด้งหลุดเกมไปเลยค่ะทุกคน โอเคตอนนี้น้องเบอร์รี่จะบอกเพื่อนแล้วค่ะว่าเดี๋ยวโทรกลับไปนะคะ เพราะว่าอัดคลิปอยู่นะคะ โอเคค่ะทุกคนไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเคอ้าวเราตายเฉยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเล่นด่านนี้จบแล้วน้องเบอร์รี่ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วเลยค่ะ เพราะว่านี่เราก็เล่นกันมานานแล้วเนาะหลายนาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ ต้องลาไปก่อนนะคะ แต่รอเวลาหมดก่อนค่ะ อีก 4 นาทีนะคะทุกคนทุกคนต้องให้น้องเบอร์รี่ผ่านนะคะ ตอนนี้ 4 นาทีเอ้ย3 นาทีแล้วค่ะ คือเมื่อกี้ มีคนเปิดหมอกใช่ไหมคะ แล้วเขาเปิดหมอกตอนใกล้เวลาหมดพอดีนะคะ ก็ยังโชคดีค่ะ แต่ถ้าเปิดหมอกตอนเริ่มเกมเนี่ยค่ะ คือโชคไม่ดีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดหมอกตอนใกล้เริ่มเกม ตอนเอ้ยใช่ ตอนเริ่มเกมอะค่ะ มันก็จะมองไม่เห็นตั้งแต่ต้นเกมใช่ไหมคะ แต่นี่เขาเปิดหมอกตอนใกล้จบเกม มันก็จะใกล้จบเกมเร็วๆ เราก็ไม่ต้องทนเห็นหมอก ช้า เอ้ย เร็ว เอ้ย เอ้ย เราก็ไม่ต้องเห็น เอ๊ะแป๊บนึงนะคะนึกก่อน <laughs> เราก็ไม่ต้องเห็นหมอกแบบว่านานอ่ะ ก็คือเห็นหมอกแค่แป๊บเดียวค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนเฮ้ยกว่าจะพูดได้เนาะ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยว ทุกคนเวลาทุกคนดูช่องน้องเบอร์รี่อะค่ะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่ามันจะมีหน้าปก My Berry Channel ค่ะ อันนี้คือน้องเบอร์รี่ทำเองเลยนะคะ แล้วก็คือ ทุกคนก็คิดว่ามันโอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่ามันโอเคก็ดีนะคะ ทุกคนก็ น้องเบอร์รี่ก็จะได้ น้องเบอร์รี่ก็จะได้ทำต่อไปไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่เดี๋ยวน้องเบอร์รี่ก็จะทำใหม่ให้นะคะ ทุกคนช่วยบอกน้องเบอร์รี่ด้วยนะคะ แต่ถ้ามันโอเคแล้วก็บอกว่ามันโอเคแล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ โอเคทุกคน ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วค่ะ เราต้องรอแผ่นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องกระโดดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้แผ่นมันยังไม่มาค่ะทุกคน โอเคมาแล้ว อุ้ยทุกคนเห็นนี้ไหมอะแหวะตายค่ะ คือทุกคนคือมันแบบยากเกินไปสำหรับน้องเบอร์รี่จริงๆอะ ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านโปรนะคะ แต่วันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวน้องเบอร์รี่บอกก่อนค่ะ คือถ้าวันไหนว่างน้องเบอร์รี่ก็จะอัดให้ดูนะคะ แต่ ช่วงหลักๆนี่คือ ประมาณเสาร์อาทิตย์นะคะเบอร์รี่ก็จะอัดแค่คลิปเดียวนะคะ ทุกคน คือน้องเบอร์รี่คือเสาร์อาทิตย์เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์น้องเบอร์รี่ต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็จะไม่ว่างอัดให้ดูค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะ คือน้องเบอร์รี่จะทำการบ้านตั้งแต่วันศุกร์เสร็จแล้วนะคะวันเสาร์อาทิตย์น้องเบอร์รี่ก็เลยว่างอัดค่ะ ส่วนวันนี้วันเสาร์นะคะ ก็คืออัดคลิป Tower of Hell เนี่ยค่ะ ส่วนวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวน้องเบอรี่ก็จะอัด Climb Time ก็แล้วกันค่ะ ส่วนอาทิตย์หน้าต่อไปเนี่ยน้องเบอรี่จะอัด Tower of Hell EP 2 ค่ะ ทุกคนรอได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าคือจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ มันต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วน้องเบอรี่ก็จะไม่ว่างอัดค่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องรอแผ่นมาค่ะ เราจะเหยียบแผ่นแล้วเราก็จะกระโดดข้ามไปเลยนะคะ โอเคทุกคน โอเคมาแล้วค่ะทุกคน คือทำไงอ่ะ อึ๊บ อุ๊ย เอ้ย เฉียวแผ่นข้างบนนิดเดียวค่ะทุกคน เหลือประมาณ30วิแล้วค่ะทุกคน เราจะไม่ผ่านแล้วแน่เลยค่ะทุกคน คือตอนนี้ไม่มีใครไปถึงตรงสีขาวเลยค่ะทุกคน ทุกคน คือเพื่อนน้องเบอรี่อะค่ะ บอกว่าปกติน้องเบอรี่เป็นคนเล่น parkour เก่ง แล้วเพื่อนก็เลยแนะนำให้เบอรี่เล่นTower of Hell ค่ะ แต่ว่ามันยากเกินไปนะคะ แล้วเพื่อนก็เลยชวนไปเล่น Climb Time น้องเบอรี่ก็เลยรู้จักทั้งสองเกมเลยค่ะ นี่คือที่มาของการรู้จักนะคะ นี่คือที่มาของการรู้จักเกม Tower of Hell กับ Climb Time ค่ะ โอ้ทุกคนเราตายอีกแล้วนะคะเราจะทำยังไงให้เรารอดทุกคนเห็นไหมคะ มีคนบวกเวลาค่ะ เย้ โอเค เราจะต้องรอดนะ เราจะต้องรอด ทุกคนท่องไว้ค่ะ เราจะต้องรอด เราจะต้องรอด ลาลา เราจะต้องรอดนะคะทุกคน ปึ๊บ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 เราจะไปอย่าง professional ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ไปก็ตายค่ะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวทุกคนเห็นคนนี้ยืนอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะคะ ทำไมเขาไม่ไปสักทีคะ ไม่แน่ใจค่ะว่าทำไมเขาไม่ไป อูตายค่ะทุกคน เรายืนนิ่งเลยดีไหมคะ รู้สึกแบบว่า โมโหแล้วนะคะเนี่ย โอ้ my god ทุกคน คือแบบว่ามันยากจริงๆนะ ลองไปเล่นดูได้นะคะ ถ้าใครเล่นเก่งๆอะค่ะ แนะนำให้เล่นเกมนี้นะคะ ดูซิว่าความสามารถตัวเองจะสู้กับเกมนี้ได้ไหมคะ คือความสามารถน้องลี่ไม่สามารถสู้กับเกมนี้ได้ น้องลี่รู้แล้วค่ะ แต่ความสามารถน้องลี่สู้กับเกม Climb Time ได้นะคะ เพราะ Climb Time มันง่ายค่ะ ส่วน Tower of Hell มันยากมากเลยนะคะทุกคน คือ ทุกคนจำ Among Us Parkour ที่น้องเบอร์รี่เคยอัดลงคลิปไปได้ไหมคะ ก็ อันนั้นนะคะคือ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วค่ะทุกคน เล่น Tower of Hell จนแบบว่าสมองตื้อไปหมดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเราก็คงต้อง10 วิสุดท้ายที่เราต้องไปให้ได้ค่ะทุกคนตอนนี้ ไม่น่าจะได้ค่ะทุกคน แต่ถ้าผ่านก็น่าจะดีนะคะ เฮ้ย ทุกคนเราผ่านเราสุดยอดค่ะ ไม่เป็นไรเราถึงแค่ตรงนี้เราก็สุดยอดแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คือตอนนี้น้องเบอร์รี่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าน้องเบอร์รี่ขอพูดอะไรอีกนิดนึง คือ Among Us Parkour ที่น้องเบอร์รี่เคยเล่นนะคะ อันนั้นคือน้องเบอร์รี่ยังไม่แพ้นะคะ เพราะว่าน้องเบอร์รี่ไม่ได้ตายครบ5ครั้งใช่ไหมคะ ที่น้องเบอร์รี่บอกภารกิจไว้ค่ะว่า ถ้าเกิดว่าน้องเบอร์รี่ตาย5ครั้งนะคะ น้องเบอร์รี่จะจบคลิปทันทีค่ะ แต่อันนั้นน้องเบอร์รี่ไม่ได้จบคลิปก็คือน้องเบอร์รี่ไม่ได้ตายนะคะ ทุกคน ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามน้องเบอร์รี่ค่ะ แต่ว่าก็ขอให้บางคนที่ยังไม่ได้ติดตามช่วยติดตามหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเบอร์รี่อยากให้มีคนติดตามเยอะๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเบอร์รี่ด้วยนะคะ แล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้ววันนี้น้องเบอร์รี่อาจจะพูดเยอะไปนิดนึง ทุกคนอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ พูดเยอะไปหน่อยนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเบอร์รี่จะออกเกมแล้ว บ๊ายบาย